Tay chân đâu hết rồi nào?
เอาละครับ ก็ขอกราบสวัสดีชาวโซเชียลทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็ขอ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ก็ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตกิจกรรมที่เข้ามาใหม่ใน Garena Free Fire นะครับ หรือ ว่า
Tay chân đâu hết rồi nào?
กิจกรรมที่ทาง Garena Free Fire ได้อัปเดตเข้ามาในวันที่ 8 นะครับ เมษายนนั่นเองนะครับ ก็ จะเป็นเจ้ากิจกรรมไหนไม่ได้เลย นอกจากเจ้ากิจกรรม สิทธิ์ขั้นสูง Season 2 นะครับ หรือว่าเจ้าหมวด F ที่ทุกคน รอคอยกันมานานมาก หรือเป็นของ rare เลย ที่ RUK ชอบใส่ในไฮไลท์นั่นเอง โอเคนะครับ แล้ววันนี้ผมก็ขอโทษด้วยนะครับ ที่ผมลงคลิปช้าแล้วก็ เพราะติดภารกิจนิดนึงนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับ แล้วก็ขอโทษคนที่เข้ามาดูอาจจะผิดหวังนิดหน่อยนะครับ นิดหน่อยนะครับ ที่ อาจจะไม่ได้ดูผมสุ่ม แต่ว่าผมเข้าวันนี้ก็คือผมเข้ามาอัปเดตกิจกรรมเฉยๆนะครับ ทุกคนอาจจะผิดหวังหน่อยว่าโอ้ยทำไม พี่บิวไม่สุ่มให้ดูเลย แบบนี้นะครับ แต่ว่า คือผมรู้นะคะว่าการที่แบบจะสุ่มได้ชุดซีซั่น2มันยากครับ แล้วก็ ผมคิดว่าผมไปดูหลายช่องมานะครับ ผมคิดว่าหมดไปเยอะแน่นะครับ การกลับมาขายครั้งแรกแบบนี้ คือผมไปดูหลายช่องอยู่นะครับ คือหมดไปประมาณ 6-7 พันเพชรนะครับ แล้วก็ต่ำสุดก็คือ 4,000 เกือบเกือบ 5,000นะครับ ก็ตีเป็นเงินก็ประมาณ 1,500 เกือบเกือบ 2,000 นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เราไปดูกิจกรรมกันเลยไป let's go นี่เลยครับเจ้ากิจกรรมซีซั่น2สิทธิ์ขั้นสูงซีซั่น2นะครับ ชุด ฮิปฮอปนะครับ แล้วก็ เวอร์ชันวัยรุ่นอเมริกานะไม่ใช่นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ของรางวัลเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ทุกคนดูนะ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ แต่ว่าไม่มีชุดซีซั่น2อยู่ในการ สุ่มนะครับ แล้วก็จะเป็นการเก็บกาชาหรือว่าเก็บเหรียญให้ครบ5เหรียญแล้วเราก็จะได้ชุดสิทธิ์ขั้นสูงนี่เองนะครับ แล้วก็ เหรียญแรกเราก็จะได้บัตร สร้างห้องนะครับ แล้วก็ เหรียญที่2เราก็จะได้เป็นบัตรสุ่ม EVO นะครับ หรือว่า เหรียญที่3หรือว่ากาชาที่3ก็จะได้เป็นพิมพ์เขียวของมินิยูซี่นะครับ แล้วก็ เหรียญที่4ก็จะได้ลูกแก้วนั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าครบ5กาชาก็จะได้เป็นชุดของสิทธิ์ขั้นสูงทันทีนะครับ แล้วก็ เอานะครับ คืองบมันสูงมากเลยนะครับ ประมาณ 4-5,000 หรือว่า งบจริงๆ เราควรเตรียมไว้ประมาณ10,000ขั้นต่ำนะครับ ก็ประมาณ 8,000 เพชรนะครับ แล้วก็ ผมไปดูเขารีวิวกันสุ่มมาแล้วแพงมากเลยนะครับ แล้วก็ผมขออภัยด้วยนะครับ ที่คนดูเข้ามาดูอาจจะผิดหวังไปหน่อยว่าเฮ้ยทำไมพี่รีวิวให้ดูเฉย พี่ไม่สุ่มให้ดู ก็คือตอนนี้พี่เพชรยังไม่พอ แล้วก็เอาตรงๆคือผมยังไม่มีงบที่จะเติมเอานะฮะ ผมก็ไม่ใช่ใส่ฟรีเกินไป แล้วก็ใส่เติมเกินไปนะ ก็ขอโทษคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ แล้วก็ ถ้าอยากให้ผมซื้อแล้วก็สุ่ม ทุกคนก็ต้องช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่างที่สำคัญก็คือกด sub ให้ผมหน่อยนะครับ เพื่อเราก้าวไปอย่างรวดเร็ว แล้วผมจะเป็น สตรีมเมอร์ที่แบบ สุ่มให้ทุกคนดูเลยนะครับ ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยมีสตรีมเมอร์แล้ว แล้วก็ มันขัดสนใช่ไหมครับ ผมก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ แล้วก็ฝากถึงน้องคนไหนนะครับ ที่กำลังคิดอยู่ว่าจะสุ่มหรือดีหรือว่าไม่สุ่มดีนะครับ อันนี้คือผมไม่ได้ยุให้ทุกคนไม่ต้องสุ่มนะครับ แต่ว่าการที่เราจะสุ่ม ที่สำคัญที่สุดก็คืองบเรานะครับ สำคัญที่สุดคืองบเรา ถ้าเราไม่มีจริงๆก็ไม่เป็นไรนะครับ มันแค่ชุดสิทธิ์ขั้นสูงเฉยๆ หรือว่าแค่หมวด F ที่เขาเรียกว่าอะไรเฉยๆนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าถ้าเขานำมาขายแบบนี้แล้ว ต่อไปเขาต้องเอากลับมาแน่นอน แล้วก็ต่อไปน่าจะถูกลงกว่านี้นะครับ เพราะ กลับมาครั้งแรกแบบนี้เขาสุ่มไปกัน เยอะมาก แล้วก็เดี๋ยวต้องมีกลับมารอบ2แน่นอนครับ แล้วก็ ผมก็ฝากถึงนะครับ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ เอาไว้เดี๋ยวกลับมาแล้วค่อยสุ่มก็ได้นะครับ น้องๆ ผมแนะนำเก็บไว้ ค่อยเก็บเพชรไว้ก็ได้นะครับ แล้วก็ ผมไม่แนะนำนะครับ ถ้าน้องที่ยังไม่มีรายได้หรือว่า ยังไม่มีงบพอนะครับ ก็ไม่แนะนำนะครับ หรือว่าจะไปขอพ่อแม่มาเติมก็แล้วแต่นะครับ ขอพิจารณาให้ดีนะครับ ก่อนที่จะเอาเงินไปลง ก็ วันนี้ก็จะมาอัปเดตกิจกรรมนี้นะครับ แล้วก็กิจกรรม อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นกิจกรรมของการแข่งขันนะครับ แข่งขันถ้วยหรือว่าปักธงแคนนั่นเองนะครับ ขอให้ทุกคน ลงแข่งกันด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมอาจจะมา แค่อัปเดต นะครับ ก็ ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ที่ทำให้ผิดหวัง แต่ว่าก็สวยอยู่นะครับ ก็อยากสุ่ม แต่ว่าเพจอาจจะยังไม่พอ หรือว่าผมอาจจะยังไม่พร้อม ก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่าในอนาคตผมต้องพร้อม ผมต้องมาสุ่ม ผมต้องรีวิวให้ทุกคนดูให้ได้เลยครับ ผมสัญญา โอเคนะครับ แล้วก็ วันนี้ผมก็มาอัปเดตกิจกรรมที่ทาง Garena Free Fire ได้อัปเดตเข้ามา ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ฝากคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ผมสัญญาว่าต่อไปผมจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ เจอกันใหม่นะครับ คลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย เจอกันนะครับ
Tay chân đâu hết rồi nào?
Will you let it go?